รำคาญนู่นน่ะ
เราจะแม่นตลอดยาวนาน
รำคาญไหมตอนนี้รำคาญอะไรไหม
ไม่รำคาญหรอกค่ะหลวงตา
รำคาญแล้วนานไหม
ไม่นานค่ะ มันพูดประโยค
สาธุด้วย
หนูอยากรักษาความแม่นนะคะหลวงตาว่าวันนี้บอกแม่นพรุ่งนี้ก็แม่น
นั่นนะ อธิษฐานที่อธิษฐาน
แม่นทุกวัน
ความแม่นต้องอยู่มั่นคงกันหนูตลอดไปนะ
พูดเจ้าค่ะ
ต้องดูให้ดีนะ จะไปบอกใครก็ต้องดูให้ดีนะ เดี๋ยวกรรมตัดรอนนะ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเราไง เพราะเขาไม่มีบุญถึงขนาดนั้นเหมือนหลวงพ่อจงอ่ะ ให้หวยกอขอยายคนนั้นมาขอ ให้แล้วลืมบอก จำเป็นต้อง นั่งเรือพายเรือไปบอกมัน บอกห้ามซื้อเกิน5 บาทนะ
อ๋อ
พอมันซื้อเกินแล้วมันจะไม่ถูกไงเพราะกรรมก็มีแค่นั้น
อ๋อถึงแม้เราจะแม่นไป แต่ถ้าเขา มีของเขาอยู่หน่อยนึง
มันโลภไงมนุษย์นะ เหมือนหลวงพ่อท่านเล่าเรื่องให้ฟังมีพระองค์นะ ท่านจะให้ ไอ้กล่องอะ เวลาถอดออกมานะมันจะมีเงินอยู่ทุกวัน ใช่ไหมเงินหรือทองเนี่ยจำไม่ได้แล้วนานแล้วหลวงตาท่านเล่าให้ฟังเพราะมันค่อนข้างจะจนหน่อยอ่ะ หลวงพ่อท่านก็เลยให้ไป โดยความโลภอ่ะ มันอธิษฐานมากเกินไป กล่องก็เลยแตก ก็เลยไม่ได้กินซะ <laughs> มนุษย์เนี่ยไม่ได้นะ
คือเมื่อไหร่ที่มีความโลภเข้ามาในทุกอย่าง
ถูกเหมือนหมอดูอ่ะ ถ้าติดโรคเมื่อไหร่ก็มันจะเพี้ยนอ่ะดูไม่ออกดูไม่ค่อยออกแล้ว ติดลาบติดส้มตำข้าวเหนียวติดมันนั่นก็ไม่ออกดู มันก็เดาแล้วแต่เนี้ย
งั้นพูด